สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายตะวันส่องศิริเวชนะครับ มาจากปวส1/1สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับ
ชื่อนางสาวดวงกมล ประวุฒิานนท์เลขที่6
ชื่อนางสาวสุกัญญา อินจันทร์เลขที่ 12 ค่ะ
นะครับสวัสดีครับอาจารย์ชื่ออาจารย์อะไรนะครับ
ชื่ออาจารย์กัญญารัตน์ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อาจารย์อายุ33ค่ะ
ครับอาจารย์อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไร ในแบบในชีวิตไหมครับในอดีตไหมครับ
ในอดีตใช่ไหมคะ หมายถึงของอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่ของอาจารย์เลยครับ
ถ้าในอดีตของอาจารย์ อาจารย์มองว่าอาจารย์อยากกลับไปแก้ไข สิ่งที่อาจารย์ ยังไม่ได้ทำ มันมีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ยังไม่ได้ทำอะค่ะ มันคาใจอยู่เนาะ
ครับ
ก็ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะกลับไปทำสิ่งนั้นให้มันดีและโฟกัสอยู่ณตรงนั้น
อ๋อครับ แล้วอาจารย์อยากบอกอะไรกับเด็กรุ่นหลังไหมครับ
อยากบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ชีวิตคนเรามันเดินหน้าไปในทุกๆวัน ก็อยากบอกว่า อยากให้โฟกัสว่าณทุกวันนี้ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุข แล้วก็ อยู่กับครอบครัวใส่ใจคนรอบข้างให้มากๆ เพราะในวันหนึ่งแล้วเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้ ค่ะ ก็อยากให้โฟกัสตรงนั้น
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อสุกัญญาอินจันทร์ค่ะ แล้วก็เพื่อนชื่อ
ตอนส่องสิริเวชสวัสดีครับ
แล้วก็คนถ่ายชื่อดวงกมลปวุตานนท์นะคะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คำถามสองข้อค่ะ ข้อแรกคือ ถ้าย้อนเวลาไปได้อยากกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตคะ
พูดได้เลยครับคุณ
ไม่มีถูกไม่มีผิดค่ะ
ก็ไม่มีอะไรจะแก้ไขนะลูก
อ๋อ หมายถึงว่าใช้ชีวิตโดยอยู่กับความสุขของหนูแบบ
ก็อยากจะดูแลแม่เยอะ
อ๋อค่ะ
แล้วอยากบอกอะไรกับคนรุ่นหลังนะครับ
อยากเตือนหรืออยากบอกอะไรไหมคะ
ที่แบบ ใช่ครับแบบต่อไปจากพวกผมนี่
ๆอยากให้ดูแลพวกแม่
ค่ะ
ขอพ่อแม่ตั้งใจเสมอ เราให้หนูทุกคนตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อจ่อยครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
62ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ข้อแรกอยากถ้าก็ย้อนเวลากลับไปได้อยากกลับไปแก้ไขอะไรคะ
แก้ไขเศรษฐกิจครับให้มันดีขึ้นกว่านี้ ช่วงนี้แย่มากหากินก็ไม่ค่อยจะดี
ข้อสองค่ะ ถ้าอยากฝากอะไรถึงเด็กรุ่นใหม่ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่พยายามตั้งใจเรียนอย่าเกเร อย่าเพิ่งมีแฟนตอนนี้เรียนให้จบก่อนทำงานทำการให้เรียบร้อย นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
แนะนำตัวเลยใช่ไหม
ใช่
ชื่อนางจิตตา อายุ 70 ปี
วันนี้มีคำถามนะคะคำถามข้อแรกก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรคะ
ไม่อยากย้อนไม่อยากแก้ไขอะไรสักอย่าง อยู่อย่างนี้ก็สบายดี
อ๋อ ค่ะโอเคแล้วก็คำถามข้อที่สองก็คือ อยากฝากอะไรกับเด็กรุ่นหลัง
อยากฝากอะไร
ค่ะ
ก็ อยากจะขอให้เด็กรุ่นหลังตั้งใจเรียนไม่เกเร เชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ